Chonburi Horned frog สวัสดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราวันนี้จะมาในส่วนของหัวข้อกบฮอร์นฟรอกสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมก็จะมีตัวอย่างนะครับของกบฮอร์นฟรอกแต่ละสายพันธุ์นะครับ ที่มีอยู่ เอาเป็นที่มีอยู่กับตัวแล้วกันเนาะเพราะว่า ในส่วนของผมเนี่ยอาจจะไม่มีครบทุกสายพันธุ์นะตอนนี้นะครับ เท่าที่ขาดตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นบราซิเลียนนะครับ เพราะว่า ตัวที่มีอยู่แล้วก็ เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูกันนะครับ แต่ก็ตอนนี้ก็จะมีสายพันธุ์อื่นๆนะครับ หลายสายพันธุ์เลยที่ผมมีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไล่จากสายพันธุ์ที่ พบ ได้ทั่วไปนะครับ แล้วก็ เพิ่มไปเป็นเขาเรียกว่าความหายากหรือว่าที่เพิ่งมีเข้ามาในบ้านเรานะครับ มี หลายสายพันธุ์ที่มีอยู่ในต่างประเทศนะครับ แต่ว่าสำหรับบ้านเราเนี่ยอาจจะติดปัญหาเรื่องของการนำเข้านะครับ เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยกบเนี่ยค่อนข้างจะ เอานำเข้ามาเนี่ยอย่างถูกกฎหมายเนี่ยยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นทำให้กบของเราในบ้านเราเนี่ยมีราคาที่ในบางสายพันธุ์นะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็เลย พบเห็นกันได้ยากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีใครเอาเข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ แล้วก็แต่ละสีนะครับ ในส่วนของที่เป็น อาร์เจนตินา horned frog เนี่ยผมจะมีตัวอย่างของแต่ละสีให้ดูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไป ดูกันเลยนะครับ โอเค ครับผมสำหรับตัวแรกนะครับ วันนี้เนี่ยเอาเป็นแบบตัวพวกตัวไซส์ใหญ่ๆเลยดีกว่า จะได้ดูแบบเต็มไม้เต็มมือหน่อย ปกติผมจะเอาแค่ตัวเล็กๆมาให้ดูเนาะ วันนี้เอาแบบเป็นพวกไซส์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว ตัวแรกนะครับ นี่เลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็น ตัวพ่อพันธุ์ของเราเองนะครับ ก็พี่จอร์ดนะครับสำหรับใครที่เคยได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ไป ครับพี่จอร์ดก็เป็นกบ horned frog นะครับ สีเขียวนะครับ กบ horned frog สีเขียวนะครับนี่ทรงก็อ้วนๆหน่อยนะครับนะให้ดูกันใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของกบสีเขียวเนี่ย เมื่อไซส์เขาเรียกว่าไซส์โตแล้วในบางตัวก็จะมี สีน้ำตาลแซมขึ้นมาบ้างนะครับ มากน้อยแล้วแต่ตัวนะครับ บางตัวก็ยังคงความเขียวได้อยู่นะครับ ซึ่งจริงๆผมคิดว่าน่าจะมีส่วนในเรื่องของ เขาเรียกว่าการจัดสถานที่เลี้ยงก็มีผล อยู่พอประมาณนะครับสำหรับกบสีเขียว ครับ นี่ก็ตัวใหญ่แล้วครับ ดูความอ้วนดูคางดำๆนิดนึงนะครับ ส่วนเพศนะครับ ก็ดูได้จากนี่นะครับ ปานดำตรงนี้นะครับบ่งบอกว่าเป็นเพศผู้นะครับ สำหรับพี่จอร์จของเรา ดูซิจะร้องโชว์ไหม ไม่ร้อง ปกติก็จะร้องนะครับ นี่ก็เป็นพี่จอร์จนะครับกบอาร์เจนตินา horned frog สีเขียวนะครับ เดี๋ยว มาดูอีกสีหนึ่ง ผมจะไล่ไปตาม ที่พบเห็นได้ง่ายครับ อันนี้ก็มาเป็น สีเหลืองนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวเมีย กระโดดไปโน่นละ นี่ตัวเมียสีเหลือง ตัวนี้เนี่ยสีเหลืองเนี่ยอันนี้เป็นสีเหลืองแบบว่า mark ก็เหลืองด้วยนะครับ สีเหลืองล้วนๆดู mark ก็เหลืองนะครับ โอ้ยกระโดดมากโอเค นิ่งๆไงนะครับ อันนี้ก็เป็นกบ horned frog นะครับอาร์เจนตินา horned frog สีเหลือง สีเหลืองก็ประมาณนี้นะครับ สุขภาพแข็งแรงดี ตัวเมียนะครับตัวนี้ สีเหลืองก็มีหลายแบบนะครับบางตัวก็ mark แดงตัดนะครับบางตัวก็ mark จะเหลืองอันนี้ของผม ได้ตัวนี้มาเป็น mark เหลืองเหมือนทั้งตัวนะครับ ก็ดูแบบ clean หน่อย ครับตัวเมียก็จะใหญ่ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้อาจจะโตได้อีกนิดนึง ครับ สำหรับตัวเมีย ให้ดูกัน ครับประมาณนี้ อ้วนๆ โอเคเดี๋ยวไปดูที่สีต่อไปเลย สีต่อไปนี่อาจจะตัวเล็กสักหน่อย สำหรับตัวนี้เป็นสีช็อกนะครับสีช็อกหรือสีน้ำตาลนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวนี้เนี่ย เป็นน้ำตาลแล้วช่วงลายเขาเนี่ยตัวนี้มันเขาจะออกสีส้มๆนิดนึง ในบางตัวก็จะเป็นน้ำตาลเข้มนะครับ สีช็อกอันนี้ออกสีลายส้มๆแต่ก็เป็นอยู่ในกลุ่มของสีช็อกนะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ สีช็อก อันนี้ก็ใกล้โตเต็มที่แล้วครับ สำหรับตัวผู้ก็จะอยู่ประมาณนี้ไซส์ประมาณนี้ ลองโชว์หน่อยไม่ร้องเลย เพิ่งให้อาหารไปด้วยนะครับ นี่ครับสำหรับสีช็อก ก็น่ารักอยู่นะครับกบฮอร์นฟรอกสำหรับใครที่อยากเลี้ยงครับ สั้นๆป้อมๆอ้วนๆครับ ดูหน้า ชัดๆ โอเคครับ อันนี้ตัวเล็กหน่ เพราะว่าพอดีเพิ่งขนมา กำลังไล่ขนอยู่ นี่ สีสตรอเบอรี่นะครับตัวนี้ สีสตรอเบอรี่ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ สีสตรอเบอรี่ก็จะออกเป็นสีแดงเนาะ สีแดงนะครับ ตาสีแดงเหมือนกับสีเหลืองนะครับ เป็นยีนเผือกนะครับสตรอเบอรี่ ก็ประมาณนี้ ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับสีเขียวสีเหลืองสีช็อกแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับ ก็จัดเป็นสีหลักของกบ horned frog นะตอนนี้นะครับก็คือเป็นสีที่พบได้โดยทั่วไปนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยก็สีสตรอเบอรี่ก็จะมีราคาที่แพงที่สุดนะครับ สีเขียวสีเหลืองราคาจะใกล้เคียงกันนะครับถูกที่สุดแล้วก็สีช็อกแล้วก็สตอนะครับ ให้ดูชัดๆก็แดงอยู่ตัวนี้ก็แดงอยู่ตอนแรกไม่แดงขนาดนี้นะผมเอามาเลี้ยงก็จัดสถานที่เลี้ยงให้ดีๆนะครับเขาก็จะขับสีเพิ่มขึ้นนะครับ ในบางตัวนะบางตัวก็อาจจะออกส้มนะครับบางตัวก็ออกไปโทนแดงนะครับแล้วแต่ตัว ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยรู้สึกสีส้มเขาจะเรียกเป็นอีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นอาบิคอตเนาะแต่ว่าสำหรับในบ้านเรารู้สึกจะเรียกเป็นรวมๆกันว่าสตอนะครับแต่ผมว่ามันเป็นกบที่อยู่ในโทนเดียวกันแหละแต่เพียงแต่ว่าบางตัวมันออกไปทางแดงมากนะครับอีกบางตัวมันออกมาทางส้มอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับซึ่งเท่าที่ผมดูก็สวยทั้งสองสีนะครับทั้งส้มทั้งแดงนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสีที่ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ สีผสมนะครับก็คือ กบที่มีสองสีในตัวเดียวนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวกับช็อกนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย จริงๆ เขียวกับช็อกเนี่ย ค่อนข้างจะพูดยากเหมือนกันเนาะ อย่างตัวนี้เนี่ยคิดว่าตัวนี้พอดีผมได้มาตอนโตแล้วสีมันก็เป็นอย่างนี้แล้วล่ะแต่ว่าคิดว่าตอนเล็กเนี่ยก็น่าจะเป็นเขียวล้วนเหมือนกันนะครับเพราะว่ากบเขียว พอบางตัวเนี่ย พอโตวัยเต็มวัยจะมีสี น้ำตาลแซมนะครับแต่นี้ คิดว่าอันนี้ก็มันจะมีขึ้นหน้ามาด้วยเนาะ ขึ้นมาที่หน้า ครับเขียวน้ำตาล อยากให้ดูตัวที่มันเป็นตั้งแต่เล็กๆ นี่ครับ เขียวน้ำเขียวช็อก ก็ สีพวกนี้นะครับ บางทีต้องบอกกันว่าโตแล้วอาจจะไม่นิ่งนะครับ มันต้องดูเป็นตัวตัวไป ในบางตัวก็ สีช็อกไล่กลายเป็นช็อกทั้งตัวก็มี หรือเป็นเขียวทั้งตัวก็ได้นะครับ หรืออาจจะค้างอยู่ที่อย่างนี้ ก็แล้วแต่ตัวนะครับ ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นเขียวช็อก น่ารักนะ ครับ สีดูมีสองสีในตัวเดียวก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ โอเค ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูในส่วนสีที่ อีกสีหนึ่ง เมื่อกี้เราไป เขียวช็อกแล้วเนาะ อันนี้มาเป็น สีเหลืองกับสีสตอบ้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้น่ะอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว เพราะว่าตัวใหญ่ละ หรือบางคนนะครับ เรียกว่าซันครีสนะครับ อาจจะเห็นก็เห็นอยู่เนาะตรงช่วงนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับ เนี่ยมีลายเหลืองสีเหลืองอยู่ นะครับ แล้วก็ด้านข้างรอบๆตรงนี้จะเป็นสีสตอก็จะมีความเหลืองอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับ แซมขึ้นมา ครับ ก็จะเห็นเป็นสองสีนะครับ เหลืองกับสตอ ซึ่งเล็กๆเขาจะสีจะแยกชัดกว่านี้นะครับ แต่ทีนี้พอโตแล้วเนี่ยไอโซนที่เป็นแบบสีออกขาวๆเนี่ยมันก็ขยายเส้นหนาขึ้นมานะครับ ก็เลยทำให้ ลวดลาย บางลงนะครับ แต่ในบางตัวที่แบบเนื้อแดงๆเลยก็มีนะครับ แล้วแต่ตัวเนาะอย่างที่บอกนะครับ อันนี้ก็เป็นสองสีนะครับ เหลืองแดง หรือที่เขาเรียกกันซันคิสนะครับ ตอนนี้ตัวเมียอ้วนปักเลย หนาบึ้ง ครับผมตัวใหญ่ๆก็น่ารักดีครับ เลี้ยงให้โต จ้ำม่ำน่ารัก ครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูอีก ทีนี้ก็จะเป็นสีที่ เริ่มมีราคาสูงแล้วก็ แต่ก็ยังพอพบได้ในตลาดอยู่นะครับ ก็เห็นมีอยู่ ตลอดนะครับ มาที่สีนี้นะครับ นี่ สีนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ สีมิ้นท์ที่หลายๆคนรู้จัก สีมิ้นท์ก็จะออกเป็นสีที่รู้สึกว่าเป็นแบบ เป็นเขียวที่ออก เขาเรียกยังไงอ่ะ เขียว ในบางตัวก็จะเป็นเขียวอมฟ้าๆนะครับ ลองไป search อินเทอร์เน็ตดูว่าสีมิ้นท์จริงๆมันจะเป็นเขียวแล้วก็มีความฟ้าๆนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นสีมิ้นท์เฉยๆ อันนั้นมันจะเป็น blue mint แล้วก็มิ้นท์อันนี้ตอนเล็กก็เป็น blue mint นะครับ แต่โตขึ้นมาก็อาจจะออกเขียวเป็นเขียวอ่อน โอ้ โดดดีจัง ครับให้ดูกันใกล้ๆ ก็ยังมีความฟ้าฟ้ามิ้นมิ้นอยู่เนาะ ตัวนี้ตัวเมียครับ เขียวมิ้น ก็ราคาก็จะสูงกว่า ในกลุ่มของสีธรรมดาแล้วนะครับ เขียวมิ้นนะครับก็ยัง สีก็ประมาณอย่างนี้ ครับผม โอเค อ้วน เสร็จแล้วก็พอจากสีมิ้น ไปนะครับ ก็มาที่สีนี้ อันนี้ไม่ต้องเรียกสีสิเขาต้องเรียกลายแล้ว Four spot สีเขียวนะครับ คำว่า four spot ก็หมายถึง4จุดนะครับที่หลัง ซึ่งสีเขียวเนี่ยจะติดพอโตแล้วมันจะติดลายข้างๆขึ้นมาพอสมควร แต่ว่าตอนเล็กๆเนี่ยลายตรงนี้ไม่มีเลยนะ มันเพิ่งขึ้นมาทีหลังแต่ก็จะมีแค่จุดหลัง4จุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขียวแต่ว่า four spot เขียวค่อนข้างจะสว่างนะครับ ในบางอารมณ์เนี่ยแบบบางวันอะไรเงี้ยสีออกเหมือนสีมิ้นท์เลยก็เป็น บางวันก็เขียวอย่างเงี้ยอันนี้ออกเขียวเหมือนเขียวแอปเปิลนะครับ นี่ก็เป็น four spot สีเขียว สีจะสดใส กว่าเขียวปกติหน่อย ครับก็สวยดีนะครับ แล้วก็ลวดลายที่น้อยลงนะครับก็ทำให้ดู แปลกตาไปจากเดิมนะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้ โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย นี่ครับเขียว four spot พอเราดูสีเขียวแล้วเดี๋ยวเราไปดู สีเหลือง four spot บ้างครับนี้ก็เป็นสีเหลือง four spot นะครับโอ้ยอันนี้ อาหาร ผมเพิ่งป้อนปลาไปนะครับแต่ว่าตัวนี้ จุดสีเหลืองตรงนี้ออกเป็นสีเหลืองนะครับมันก็เลยเห็นเป็นเหมือน2จุด ให้ดูใกล้ๆนะครับ สีเหลือง four spot นะครับก็จะเหลืองสดใส เหลืองดีเลยแหละ สวยงาม นี่ครับเหลือง four spot โอเค ครับผม หลังจากที่เราดูสีเขียวกับสีเหลือง four spot ไปแล้วนะครับ เราก็มาดูอีก2สีนี้นะครับ ที่เพิ่งมีมาได้ไม่นานนะครับ ก็คือ เขียวกับเหลือง pattern red นะครับ pattern red ก็หมายถึง ลายของเขาหายไปนะครับจะสังเกตได้ว่า2ตัวนี้เนี่ย ลายหลังแทบจะไม่มีแล้วนะครับ ก็เห็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นรอยเฉยๆนะครับแต่ว่า สีไม่มีแล้ว ครับ อันนี้ก็จะหายากขึ้นไปนะครับ เกิดจากการบีด พัฒนาสีขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ก็สวยสวยดี ดูเป็นกบแบบไม่มีลายอ่ะ แป๊บหนึ่ง ครับผม นี่ครับ ดูเป็นกบไม่มีลาย ครับ ตัวนี้ Pastel Red นะครับ สำหรับ Horned frog ตัวสุดท้ายนะครับ ที่จะให้ดู นี่ครับ Phantom Horned Frog นะครับ หรือ Purple Horned Frog นะครับ จริงๆ Purple นี่ก็แปลมาจากสีม่วงนั่นแหละ เข้าใจว่าตอนเล็กๆนะครับ ตัวเนี้ยมันจะ เป็นสีออกม่วงๆใสๆก็เป็นพวกแนวสีทานต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็แต่ว่าพอโตมาเขาจะออกเป็นเหมือนเป็นออกสีขาวครับ แล้วก็ถ้าเกิดโดนแสงนานๆจะดำๆหน่อยนะครับ สีขาว ก็สวย ตัวนี้ก็ ค่อนข้างหาได้ยากนะครับ แต่ก็มีเข้ามาหลายคนแล้วตอนนี้ก็มีอยู่ในมือกันหลายคนนะครับสำหรับสี อย่างนี้นะครับ Phantom Horned Frog อันนี้ผมไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ไป search เจอว่า Phantom นะครับ แล้วสีมันคล้ายผมก็เลยคิดว่าน่าจะเรียกเป็น Phantom มากกว่า แต่จริงอาจจะเรียกเป็น Purple ก็ได้นะครับ เพราะตอนนี้มันไม่ออกสีม่วงแล้วนะครับ มันออกเป็นเนี้ยสีขาวดำนะครับ ถ้าพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยชอบแสง พอโดนแสงนานๆจะออกเป็นเทาๆดำๆนะครับ สีจะปรับเปลี่ยนไปตาม สภาพแสงครับ ถ้าอยากให้ขาวสวยๆเงี้ยอยู่มืดๆเนี่ยจะสวย ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ที่ได้มา ตอนแรกมีอยู่2ตัวเนาะเป็นผู้เมียแต่ว่า ตายไปแล้วตัวเมียครับ น่าเสียดายมาก Purple Horned Frog สีก็ประมาณนี้ครับ ครับในส่วนของ Horned Frog ก็น่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเนี่ยตอนนี้ก็จะอันนี้ก็จะมาเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น Horned Frog เหมือนกันนะครับ แต่จะถูกเรียกว่า Ornata นะครับ นี่ ซึ่ง Ornata เนี่ยจะมีความแตกต่างกับ Horned frog ปกติอยู่นะครับ ก็คือ ลวดลายนะครับ แล้วก็สีเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับ Horned frog ทั่วไปนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับของ Ornata กับ Horned frog ก็คือ ครับ Ornata เนี่ยเขาจะมี จุดหลังตานะครับ ส่วนใหญ่จะมีทั้งทุกตัวนะครับ จุดหลังตาตรงนี้นะครับ แล้วก็สีธรรมชาติของ Ornata เนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็แซมด้วยแดงนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยคืออันนี้ตัวใหญ่แล้วมันก็เลยแดงมันสีแดงมันก็ลาม เพิ่มขึ้นมานะครับ ด้านข้างตรงนี้ แต่ก่อนตัวเล็กๆเนี่ยจะเป็นเขียวเยอะนะครับ แล้วก็มีแดงแต้มเป็นจุดนิดๆหน่อยๆนะครับ อันนี้ก็โตขึ้นมาพอสมควรแล้วสำหรับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ลวดลายของ Ornata เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ค่อนข้างจะแตกต่างจาก Horned frog อยู่พอสมควรนะครับ ลายมันจะ เยอะกว่า Horned frog ปกตินะครับ แล้วก็ทรงจะสั้นนะครับ สั้นกลมอุ้ย กลมกว่า Horned frog นะครับ ครับ นี่ครับสำหรับ Ornata นะครับ ก็ราคาจะสูงกว่า Horned frog พอสมควรเลยนะครับณตอนนี้ก็2-3 เท่าตัวนะครับ ดิ้น ไม่ให้ความร่วมมือเลยนะครับ กบ Horned frog ส่วนใหญ่พอโตแล้วก็จะนิ่งกว่าตัวเล็กๆนะครับแต่นี้ก็อันนี้ใส่จะตื่น ครับก็ประมาณนี้สำหรับ Ornata นะครับ น่าจะสั้น กว่า Horn อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวกลม ครับผมประมาณนี้ ก็เดี๋ยวมาดู Ornata อีกตัวหนึ่งนะ ครับเมื่อกี้เป็น Ornata สีปกตินะครับ ที่เราพบเห็นโดยทั่วไปนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยจะให้ดูก็เป็น Red Ornata นะครับ ก็คือ Ornata ปกติเนี่ยจะเป็นพื้นสีเขียวเนาะแล้วก็แต้มแดงนะครับ แล้วก็อาจแดงอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว Ornata เนี่ยยิ่งแดงเยอะก็จะยิ่งมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ยก็คือแดงทั้งตัวนะครับ ก็ราคาก็จะสูงกว่า Ornata ปกตินะครับ ตัวนี้นี่แดงตั้งแต่เล็กๆนะครับ แดงเล็กเอ้ยแดงทั้งตัวตั้งแต่เล็กๆนะครับ ที่ผมได้มา เลี้ยงตั้งแต่ ตัวเท่าเหรียญ10นะครับ ตอนนี้ก็โตเท่านี้แล้วโตเต็มที่แล้วครับ ตัวผู้ครับ Red Ornata ครับ ตัวนี้เป็น super red ด้วยนะครับ ตอนที่ได้มาเขาบอกว่าเป็น super red เพราะว่าแดงสดมากนะครับ ลุงต้าผมเรียกว่าลุงต้าตัวนี้ ตัวผู้นะครับอ้วน นี่ครับลายก็จะเห็นชัดเจนนะครับเนี่ยครับลายที่แตกต่างจาก horned frog อีกก็คือลวดลายเขาจะเยอะนะครับเยอะ กว่า horned frog นะครับ แล้วก็หลักๆก็นี่นะครับ จุดหลังใต้ตานะครับ ทรงอ้วนสั้นกลม นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ornata ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แค่2สีเนี่ยครับก็เป็นสีเขียวธรรมดาแล้วก็เป็นสีแดงนะครับยังไม่มี albino เลยนะครับสำหรับ ornata ต่อมานะครับอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อันนี้รู้สึก เพิ่งจะได้มาเหมือนกันนะครับเพิ่ง มีการเอาเข้ามานะครับ จาก ร้านพี่บอยนะครับจตุจักรนะครับเป็นคนเอาเข้ามาขาย ไปหาได้ที่ร้านพี่บอยนะครับจตุจักร Pacific Horned Frog หรือ Stowmanii นะครับ รู้สึก Pacific Horned Frog นี่จะเป็นชื่อเหมือนคล้ายๆเป็นชื่อสายพันธุ์นะส่วนไอ Stowmanii จะเป็นสปีชีส์นะครับเท่าที่ดูใน วิกลี่อะไรเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เรียก Stowmanii ก็ได้นะครับหรือ Pacific ก็ได้ครับ อันนี้จะเป็นกบที่เป็นกลุ่ม horned frog เหมือนกันแต่ว่าสังเกตว่าจะไม่มีเขาจะเห็นเป็นติ่งเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็ไซส์เขาโตเต็มที่ก็อยู่แค่ประมาณนี้ครับไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับ ลวดลายก็จะแตกต่างจาก horned frog อยู่นิดนึง ทรงก็แตกต่างกันอยู่นะ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ สีก็รู้สึกก็จะมีอยู่แค่เนี่ยสีเนี้ยสีเขียวแล้วก็มีน้ำตาลแซมๆนะครับแล้วแต่ตัว ก็น่ารักดูน่ารักดีนะครับ หน้าตา Pacific Horned Frog หรือ Stowmanii นะครับตัวนี้ หาได้ที่ร้านพี่บอยเลยนะครับจตุจักร ครับต่อไปนะครับเป็นกบ horned frog ตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมคิดว่าเป็น กบ horned frog ที่เรียกว่าใครๆก็อยากได้นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่แบบเริ่มเลี้ยงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเห็นตัวนี้คือต้องชอบแน่นอนในความเป็น horned frog นะครับ ก็คือตัวนี้ นี่ก็โตขึ้นมาพอสมควรแล้ว Suriname horned frog นะครับตัวนี้ ดูหน้านะครับ Suriname horned frog ครับ ดูเขาเขา ยาวสวยนะครับไม่เหมือนกับ horned frog ปกตินะครับลาย เป็นปีกผีเสื้อด้านหลังตรงนี้สวยงาม หายากครับ ครับ ก็นี่นะครับสุรินาม ก็เป็นกบที่ค่อนข้างจะหายากแล้วก็มีราคาสูงในบ้านเรานะครับ แต่ว่าด้วยความสวยงามเขาก็สวยอยู่นะครับ คางสีดำนะครับเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของสุรินามเลยนะครับคางสีดำ เขาดูเขา จะยาวกว่า horned frog พันธุ์อื่นๆนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะสง่านะครับเวลายืนเวลาอะไรเนี่ย มีตุ่มอันนี้มีตุ่มแล้วก็เป็นลายปีกผีเสื้อนะครับ คล้ายๆก็เหมือนกับคล้ายๆกับ butterfly นะครับแต่ว่า butterfly ก็คือเป็น ผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่าง horned frog กับสุรินามนี่แหละครับแล้วสุรินามนี้ก็จะเป็นโดยตรงกว่านะครับ แต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็ค่อนข้างจะไวต่อโรคเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น อาจจะต้องรักษาความสะอาดมากกว่า horned frog ทั่วไปนะครับแต่ตัวนี้ผมก็เลี้ยงก็ไม่ต่างจาก horned frog เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือด้วยราคาที่สูงก็เก็บเข้าบ้านนะครับแล้วก็ให้กินแต่หนูอย่างเดียวเลยนะครับไม่ได้ให้อย่างอื่น สวยงามครับกบฮอน สุรินาม ตัวนี้ยังไม่ทราบเพศเหมือนกัน ครับสำหรับกบก็เท่าที่มีของผมที่มีในบ้านอยู่ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับสายพันธุ์อื่นๆนะครับอาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆถ้าเกิดเข้ามาผมก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ สำหรับ ตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมดเท่านี้ โอเคนะครับผม ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกบแต่ละสายพันธุ์แล้วก็แต่ละแบบนะครับที่ผมนำให้ดูไปนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วก็ คนที่อยากจะ ลองเลี้ยงกบ horned frog นะครับก็สายพันธุ์นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้แล้วก็จะมี ที่ผมยังขายก็จะเป็นที่ไม่มีให้ดูนะครับก็เป็น Brazilian นะครับ แล้วก็ จะมีอย่าง charcoal หรือว่าตัวที่มันหายากๆนะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มมี ร้านเอาเข้ามาจำหน่ายเรื่อยๆนะครับก็รอดูกันตามกลุ่มนะครับสามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าแชร์ประสบการณ์อะไรต่างๆนะครับกับกลุ่มกบ horned frog ได้ทุกกลุ่มนะครับก็คือเป็นกบ horned frog เนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าผู้เลี้ยงแล้วก็ผู้ที่เป็นสมาชิกหรือว่าผู้ที่สนใจเลี้ยงกบสายพันธุ์พวกนี้เนี่ยก็ยังเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับเหมือนกับ สัตว์ exotic ประเภทอื่นๆนะครับก็ อยากจะเชิญชวนนะครับให้คนที่ได้มาดูคลิปนี้นะครับหรือว่าคลิปอื่นๆก็แล้วแต่นะครับก็เข้ามาทดลองเลี้ยงนะครับหาเลี้ยงกันได้นะครับก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็อยู่ประมาณกลางๆนะครับ คิดว่าก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่สนุกนะครับแล้วก็ มีอะไรให้ดูแปลกๆนะครับ เขาอยู่นิ่งๆแต่ว่าเราก็ดูได้ทั้งวันเหมือนกันนะครับแล้วก็ กินดุนะครับกินดุกินโหดไปบางตัวนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ ก็อาจจะแบบ ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องใช้ เขาเรียกว่ากินอาหารแบบว่าไม่ต้องกินทุกวันนะครับก็ 2-3 วันครั้งนะครับแล้วก็หมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำล้างที่อยู่เขาแค่นี้เองนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยากมากเหมือนสัตว์หลายๆประเภทนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้คนทุกๆท่านนะครับที่มีความสนใจก็เข้ามาดูมาศึกษากันได้นะครับส่วนเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มก็สอบถามกันได้นะครับโพสต์ถามกันได้นะครับทุกคนเป็นมิตรทุกคนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ กบสายพันธุ์อื่นๆนะครับหรือว่า เทคนิคอื่นๆนะครับเดี๋ยวก็ติดตามกับช่อง Chonburi Horned Frog ได้นะครับสำหรับเทปนี้ก็สวัสดีครับ